สวัสดีครับจากที่คลิปก่อนหน้านะครับเราช็อตราศีพฤษภไปเยอะนะครับอันนี้จะมาดูดวงของคนที่เกิดราศีพฤษภนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับในปี68โดยไพ่ออราเคิลนะ โอเคครับไพ่ใบแรกนะครับเป็นกำแพงเนาะอย่างเงี้ยเขาบอกว่าเป็นการค่อยๆก่อร่างสร้างตัวของคนที่เกิดราศีพฤษภนะครับเป็นไพ่ที่ดีนะครับ อันนี้ก็เป็นไพ่ที่บอกว่าคุณรักตัวเองนะครับในปี68นะ อันนี้คือการต่อสู้อุปสรรคปัญหานะครับหรือการอยู่ในกติกาของการแข่งขัน3ใบนี้เป็นใบที่ดีนะครับถือว่าในปี68ราศีพฤษภเนี่ยเป็นปีที่ดวงดีนะครับจริงๆเนี่ยบ่งบอกเลยว่าถ้าในมุมผมเนี่ยให้ความรู้สึกว่า คุณจะพึ่งพาตัวเองได้ดีนะครับในปี68เป็นปีที่ไม่ได้พึ่งพาใครนะครับเป็นปีที่พึ่งพาตัวเองแล้วก็ดีด้วยนะครับเป็นปีที่คุณนั้นอาจจะกำลังได้ ขยับขยาย หรือในมุมนึงคือการปิดใจนะครับไพ่แบบนี้ขึ้นมาบางคนปิดใจนะ ปิดใจไม่อยากยุ่งกับใครหรือที่ผ่านมาเจออะไรมาเยอะปิดใจ หันตัวเองดูแลตัวเองรักตัวเองนะครับไพ่อันนี้จะเป็นการที่ เหมือนกับต้องต่อสู้กับปัญหานะครับหรือไปอยู่ในเกมกติกาเรื่องของการแข่งขันต่อสู้ได้เช่นกันนะครับ ก็ในมุมนึงอาจจะเป็นคนที่ อยู่ตรงกลางนะครับระหว่างความขัดแย้งระหว่างปัญหาได้เช่นกันนะครับ เดี๋ยวมาดูการงานกันต่อนะเป็นยังไงการงานของคนราศีพฤษภเนี่ยไพ่แบบนี้บอกว่า เป็นความเชี่ยวชาญนะครับมีความเชี่ยวชาญในงานที่ทำหรือเรียกว่ามีโอกาสประสบความสำเร็จนะครับโชคทรัพย์สินอยู่ในมือคุณนะครับได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับหรือมีผลงานที่เป็น เรียกว่ายังไงถูกตาถูกใจผู้ใหญ่เพราะไพ่ใบนี้ก็ขึ้นมาด้วยนะครับ ผู้ใหญ่จะสนับสนุนหรือมีเพื่อนร่วมงานที่ดีนะครับมีโอกาสได้เสริมฉลองด้วยเช่นกันแต่ในมุมหนึ่งต้องระวังว่ามันจะเป็นเรื่องของการถูกบงการนะครับจะมีผู้ใหญ่หรือมีคนมาบงการเราเราก็จะไม่ถึงกับอิสระมากนักนะครับอันนี้เป็นเรื่องของการปรับปรุงตัวเองในเรื่องของงานนะครับหลายๆคนเนี่ยเป็นช่วงของการที่ปี68เป็นปีของการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองในแง่ของการงานด้วยเช่นกันนะครับหรือบางคนอาจจะเป็นช่วงของการที่ว่างงานก็ได้เช่นกันแต่ไม่ได้ร้อนอะไรนะครับอาจจะเป็นช่วงของการต้องมาดูแล take care ตัวเองได้นะ ส่วนเรื่องของการเงินนะครับไพ่ใบแรกบอกเลยว่า หลายๆคนน่ะนะการเงินยังขึ้นขึ้นลงลงอยู่ยังผันผวนนะครับในปี68ถามว่าดีไหมก็ดีเพราะมีจังหวะที่ดีแล้วก็จังหวะที่อาจจะ drop ลงบ้างนะครับ ไพ่ใบนี้บอกเลยว่าในปี68คุณจะเกิดวิกฤตทางการเงินแต่ก็สามารถผ่านมาไปได้หรือมีเหตุฉุกเฉินในเรื่องของการใช้เงินได้เช่นกันนะครับ ไพ่แบบนี้ขึ้นมาเนี่ยมีภาวะจำเป็นต้องใช้เงินภาวะต้องหาเงินหรืออาจจะต้องมีหนี้มีรายจ่ายที่จำเป็นต้องจ่ายหรือเป็นเรื่องของหนี้สินเงินทองก็ได้เช่นกันเรียกว่าการเงินในปี68อาจจะไม่ได้ปังมากเหมือนเรื่องของการงานนะครับเรียกว่ายังพอถูไถได้อยู่นะ หรือในมุมนึงเนี่ยเป็นเลข2นะมันมีคนที่คอย ผลัด กันดูแลช่วยเหลือได้นะครับมีคนสองคนเข้ามาในเวทีนี้ในไพ่ใบนี้หรือได้รับการช่วยเหลือก็ได้เช่นกันนะครับในยามที่คุณมีวิกฤตหรือปัญหา ความรักนะปี68เป็นความรักที่ดีนะครับมีช่วงของการเดินทางด้วยกันเนาะได้เดินทางได้ใกล้ชิดได้อยู่ด้วยกันนะครับแต่ไพ่ใบนี้บอกเลยว่าหลายๆคนนะครับความรักเนี่ยพอมีความรักแล้วไม่เป็นตัวของตัวเองนะครับบางคนถูกบังคับถูกเรียกว่าความรักจองจำและบังคับเรานะครับแต่ก็จะเป็นเรื่องของครอบครัวก็ได้นะครอบครัวคนรักหรือครอบครัวเราผู้ใหญ่ นะครับ ก็อาจจะเรียกว่าบังคับหรือคุมถุงชนหรืออยู่ในภาวะที่ คุณไม่เป็นตัวของตัวเองอะเมื่อมีความรักในปีนี้นะครับถามว่าจะมีคนเข้ามาไหมถ้าโสดคิดว่าน่าจะมีเข้ามานะครับมีเข้ามาอยู่นะแต่ถ้าในแง่ของ ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนอะในเดือนในปีนี้ละกัน มันจะชัดเจนมันก็มีโอกาสชัดเจนนะว่าไพ่ครอบครัวขึ้นนะครับครอบครัวขึ้นเนาะ แต่ถ้ามีแฟนอยู่แล้วนะครับก็อาจจะดีอยู่แหละแต่ว่ามันมีปัญหาอยู่เรื่องนึงคือเรื่องของการที่บางครั้งเนี่ย ความสัมพันธ์ในปีเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันเหมือนกับว่ามันอาจจะถูก ข้อจำกัดอะไรบางอย่างนะครับที่มาชักใยเรามาผูกพันหรือมีพันธะอะไรบางอย่างที่มันดึงรั้งในความสัมพันธ์นี้อยู่นะครับจนทำให้ คือบางคนก็คบกันแบบว่า คบกันเพราะว่ามันมีพันธะหรือมีอะไรเป็นด้ายดึงกันไว้นะครับก็อาจจะเป็นพันธะข้อผูกพันครอบครัวหรืออะไรจะอะไรก็แต่นะครับก็เหนี่ยวรั้งกันไว้ได้นะครับหรือในมุมนึงเนี่ย ก็ถ้าในมุมนึงคือความสัมพันธ์ที่แบบว่า คือ หลายๆคนก็คือคบกันเพราะว่าจำยอมนะครับทั้งในแง่ไม่ดีนะครับต้องจำยอมคบ เนาะ จำยอมคบแต่ก็เป็นความรักที่ดีอยู่นะครับไม่ได้ไม่ดีนะครับแต่ในมุมนึงก็อาจจะเป็นว่าการที่ เรียกว่า คือไม่เป็นตัวของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะคิดว่านะครับก็ถามว่าความรักก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ ดีอยู่นะครับยกเว้นการเงินในปีนี้นั่นเองนะครับคนราศีพฤษภถือว่าปี68นะ2568เป็นปีที่ดีของคุณประมาณหนึ่งเลยนะคิดเห็นแล้วก็คอมเมนต์บอกด้วยนะครับคลิปนี้ยาวหน่อยนะสวัสดีครับ